ก็กราบสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ Raise Animals นะครับ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ ผมนั้นได้สอนการจับสามตัวนี้ไปนะครับ วันนี้เราจะมาจับช้างแมมมอธกันครับ ตามหน้าปกเลยครับ แล้วก็จะดู gameplay การจับของผมด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยครับ ไม่เหมือนคลิปเก่าที่แบบไม่กี่นาทีครับ เพราะว่าผมก็ต้องการ การ ชั่วโมงการคนดูนะครับ อืเรียกว่าแบบ หาเงินไม่ได้ก็เท่ากับ ผมก็มีกำลังใจในการทำ YouTube ก็ ใครพร้อมกันแล้วก็ผมจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะไม่ได้เล่น ไอ ดี นี้ครับ ผมจะไปเล่นกับ ไอ ดี รองครับ เพราะว่า ไอ้นี้ผมแบบ เรียกว่าไอดีปลดล็อกมา หลายโลกครับ ผมก็เลยแบบอยากเล่น ไอ ดี รองมากกว่า เพราะว่า ไอ ดี รองก็แบบคุณเล่นแค่สองโลกก็แค่นั้นแหละครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ สัตว์ที่ผมขี่ก็คือช้างนะครับ ซึ่งเราขี่ช้างเอราวัณไปจับช้างเอราวัณนะครับ โอ้ย ซึ่งเริ่มมาก็ยังไม่เจออะไรมากนะครับ นอกจากไอ้พวกปัญญาอ่อนพวกนี้ครับ คือช้างก็น่าจะมีโอกาสต่อที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเกิดมาแล้วตัวหนึ่ง ก็ทำการโดดขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่ง ช้างเนี่ย skill ก็จะมีประมาณว่าแบบ ถ้ามันตกมันแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็สามารถชนได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ยกเว้นสัตว์ ก็ช้างแมมมอธก็เป็นรุ่นอัปเกรดครับ ก็แบบมันจะปล่อยน้ำแข็งมาแล้วก็เราก็สามารถชนต้นไม้ได้ก็ประมาณนั้นแหละครับ แต่ผมยังจับไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้แหละครับจะมาจับครับ ซึ่งเงื่อนไขในการจับช้างคือเราต้องจับช้างภายในห้าตัวภายในตาเดียวนะครับ ไม่มีแบบไปตาหน้าแบบ แต่ว่าไม่ต้องจับตอนเรื่องก็ได้ครับ แต่ว่า มันจะไม่นับช้างที่ออกจากบ้านแล้วนะครับ คือแบบถ้าเอาช้างออกมาจาก นอกบ้านนะคือแบบไม่ได้ครับ นับแค่ตัวในเกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังชิลอยู่นะครับ คือแบบโอ้ยนี่ครับช้างตกมันแล้วแล้วเราก็สามารถชนได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งกีดขวางหรือว่าจะเป็นแม่ของคุณนะครับ ครับชนไปนะครับ แล้วก็ดูว่าข้างหน้าจะเป็นป่านะครับ ป่านูดิบงั้นผมจะตัดป่าตรงนี้ออกไปนะครับ เพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ตัดคลิปแล้วก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นเยอะนะครับ ก็ สำหรับช้างแมมมอธเนี่ยคือเงื่อนไขในการเกิดของมันก็แบบ คุณต้องไปให้ถึง สองพันห้าร้อย เมตรครับ แล้วก็จับช้างให้ครบห้าตัวนะครับ ก็ช้างแมมมอธก็ได้เกิดออกมาเลยครับ แต่ว่า ปัญหาคือข้อเสียของช้างก็คือ เราจะชอบหาช้างธรรมดาไม่เจอครับประเด็นเลยประเด็นเนี่ย และอย่างช้างมันเดินช้ามากถ้าเกิดมันเกิดข้างๆคุณอ่ะ คือ คุณจะไม่มีทาง กลับไปหามันได้เลยอ่ะคือแบบ หาแล้วหายเลยอ่ะช้างอ่ะ แบบมันเดินช้ามากครับเดินตามเราไม่ทันเลย นั่นแหละข้อเสียเราอยากแต่ว่าข้อดีก็คือแม่ง เดินช้ามากแต่เท่ากับว่าเรานั้นจะเดินตามมันทันนะครับ ถ้ามีคนกดไลค์ให้กับคลิปนี้ห้าไลค์ผมจะทำคลิปสอนจับมังกรนะครับทุกคนเราดูได้นะครับ ผมไม่ผิดสัญญาแน่ ผมไม่ใช่คนขี้บิดนะครับ เราดูนะครับ จำไว้นะครับทุกคน ผมทำแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขึ้นอยู่กับว่าผมขี้เกียจหรือไม่นั่นแหละประเด็น ซึ่งแล้วก็ตัดมาสวรรค์หน้าอีกที่หนึ่งครับ ซึ่งเหมือนว่าเราจะเจอช้างนะครับ ซึ่งผมก็จะจับทันทีนะ เพราะว่าตอนนี้น่าจับได้สักสามตัวแล้วมั้ง ไม่ก็สองอะจำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ากูอัดคลิปแล้วก็ค่อยมาพูดย้อนหลังนี่แหละประเด็น ซึ่งตอนนี้เราก็ ขับมาถึง พันเจ็ดร้อย เมตรแล้วครับ ก็ใกล้ครบเงื่อนไข สองพันห้าร้อย แล้วครับ ก็ เหลือแต่จับช้างนะครับ เท่านั้นก็เสร็จแล้วครับ โอ้โห ช้างตกมันครับ วิ่งโคตรเร็วมากครับ วิ่งเร็วมาก ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ถึงเงื่อนไขในการจับแมมมอธนะครับ ผมจับช้างอีกไม่กี่ตัวผมก็ได้แล้วครับ ซึ่งต่อไปก็เป็นสวรรค์หน้าครับ ใกล้จบคลิปแล้วนะครับ ก็แบบ ถ้าเกิดช้างเกิดมาอีกทีก็คือผมได้เลยนะครับ โอ้ย คือแบบไม่อยากจะเชื่อ ก็แบบ ถ้าจะจับช้างแมมมอธผมแนะนำว่าให้พยายามขี่สัตว์ที่แบบ เลือดสูงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบ ช่วง ห้าพัน เมตรคือแบบ จะเป็นอะไรที่ชิบหายมาก คือแบบ มีแต่ตัวโหดๆนะครับ แล้วก็แบบวิ่งเร็วมากนะครับ ก็แบบนั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ ชมคลิปไปกันนะครับ หน้าหน้าผมก็แบบอีกตัวเดียวครับ ผมจะได้แล้วครับ อีกนิดเดียวครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ไปที่เรียบร้อยครับ เกิดพร้อมกับฟีนิกซ์แล้วครับ โอ้โห หรือว่าจะเริงซวยไปไหนนะครับ คือผมต้องจับแมมมอธอยู่แล้วครับ เพื่อทำคลิปครับ ก็ช้างแมมมอธก็จะมี skill ดังต่อไปนี้ครับ คือ ถ้าเกิดตกมันเมื่อไหร่ ช้างแมมมอธจะ slow สัตว์รอบข้างครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือไม่ก็ไม่รู้นะครับ ก็จะไม่ได้ แล้วก็สามารถชนต้นไม้หรือสิ่งกีดขวางนะครับ โอ้โห โคตรเร็วครับ แต่ว่าเลือดเลยหนึ่งนะครับ ก็ เต็มตัวลาก่อนครับ แมมมอธ รู้ยังไงก็จับไม่ได้ครับ แต่ผมทำเพื่อคอนเทนต์ครับ โอ้โห ก็ ผมอยากได้มากเลยครับ แมมมอธเนี่ย แต่ว่าคงไม่ได้แล้วนะครับ บ๊ายบายแมมมอธ ฉันอุตส่าห์เสียเวลาเพื่อทำคลิป สุดท้ายฉันไม่ได้อะ เออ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 ไม่เป็นไร ทำคลิปใหม่ก็ได้วะ ซึ่งคุณก็ต้องนั่งดู gameplay ผมไปนะครับ แล้วก็แบบ เต็มตัวเห็นช้างแมมมอธสุดโหดผมตายได้เลยครับ ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไลค์ไม่ถึงห้าไลค์กูไม่ทำคลิปต่อแน่ โอเค บ๊ายบาย